สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ รายการจากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้ โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการค่ะ มีดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ และคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ มาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์นะคะ ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ทาง Facebook Live สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และทางคลื่น หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งทางสำนักวิทยาบริการนะคะ ก็มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือสาระบันเทิงที่เป็นภาพยนตร์ที่น่าสนใจนะคะ ในสัปดาห์นี้นำมาฝาก สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องขายน้อยให้ยอดขายเยอะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องภาษาอังกฤษเพื่องานบริการและธุรกิจท่องเที่ยวและสาระบันเทิง เรื่องที่สามเป็นเรื่อง Yesterday ต้องคอยติดตามรับฟังกันนะคะ ส่วนในช่วงของบอกข่าวเล่าแจ้งค่ะ ในช่วงนี้ดิฉันก็มีข่าวสาร ความก้าวหน้าความเคลื่อนไหว ตลอดจนกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการ มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ ข่าวแรกเป็นข่าวแนะนำการจองห้องศึกษาค้นคว้า Study Room และข่าวที่สองเป็นข่าวผู้บริหารสำนักวิทยาบริการรับเกียรติบัตรห้องสมุดสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในช่วงท้ายของรายการค่ะ ในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง ช่วงนี้ดิฉันก็มีสาระน่ารู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่น่าสนใจมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ สัปดาห์นี้ขอนำเรื่องของสถานการณ์ ปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจก และการป้องกันภาวะโลกร้อน เรามีส่วนช่วยคลายภาวะโลกร้อนได้อย่างไรต้องคอยติดตามรับฟังกันให้ได้ในช่วงท้ายของรายการนะคะ สำหรับช่วงนี้ไปรับฟังช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบล บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มารับฟังช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉัน รุจิราเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าติดตามและเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมาฝากสามเรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรก ขายน้อยให้ยอดขายเยอะ ผู้แต่งธีรพงษ์เศรษฐิวัฒน์ หนังสือเรื่องขายน้อยให้ยอดขายเยอะเล่มนี้ เป็นผลงานของธีรพงษ์เศรษฐิวัฒน์ นักขายมืออาชีพที่ขายสินค้ายากๆ และประสบความสำเร็จอย่างสูงซึ่งได้ถ่ายทอดเทคนิคที่นักขายยุคใหม่ควรรู้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยของลูกค้าระดับ winner คุณสมบัติภายนอกและภายในของสุดยอดนักขาย ความเชื่อ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คำปฏิเสธคือคำทักทายจากลูกค้า จงตามหาอำนาจในการซื้อให้พบ สินค้าที่พิเศษจะทำให้นักขายแตกต่าง คบกับลูกค้าไปตลอดชีวิต และอื่นๆอีกมากมาย เมื่ออ่านจบคุณจะได้รับคำตอบว่าทำไมการขายให้กับลูกค้าที่ดูยากนั้นยิ่งคุ้มค่า และเราจะมีวิธีออกแบบการขายยังไงให้ดูน่าสนใจมากกว่าน่าอึดอัดในเมื่อยังไงเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการขายได้ ดังนั้นก็มาหวดยอดขายพร้อมกันได้เลย คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่องขายน้อยให้ยอดขายเยอะ เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก หกห้าแปดจุดแปดหนึ่ง ททงเจ็ดสิบสี่ ขอไข่ หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไป ภาษาอังกฤษเพื่องานบริการและธุรกิจท่องเที่ยว ผู้แต่ง ไลท์ เอ บี ซี หนังสือเรื่องภาษาอังกฤษเพื่องานบริการและธุรกิจท่องเที่ยวเล่มนี้ ได้รวบรวมขึ้นสำหรับผู้ที่สนใจทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ เพื่อใช้เตรียมตัวในการศึกษาและการทำงานให้ประสบความสำเร็จภายในเล่มมีเนื้อหา สิบหก บทแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน โดยส่วนที่หนึ่ง เน้นการช่วยเหลือลูกค้าในร้านอาหาร เช่น การรับจองโต๊ะ แนะนำเมนู ส่วนที่สอง เกี่ยวกับการโรงแรม เช่น การต้อนรับ การตอบข้อสงสัย ส่วนที่สาม เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั่วไป เช่น การซื้อของ การวางแผนท่องเที่ยว และส่วนที่สี่ เป็นสถานการณ์ที่มักเกิดในสนามบิน และบนเครื่องบิน เช่น การจองตั๋ว การเช็คอิน แต่ละส่วนเริ่มต้นด้วยการเตรียมตัวให้พร้อม ซึ่งประกอบด้วยบทสนทนาตัวอย่าง และคำศัพท์ รวมทั้งกิจกรรมการอ่าน การฟัง การพูด พร้อมแบบฝึกหัดหลายรูปแบบ เช่น การฟังแล้วตอบคำถาม การเติมคำในช่องว่างเป็นต้น โดยเฉลยแบบฝึกหัด และคำแปลบทสนทนาอยู่ท้ายเล่ม คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่อง ภาษาอังกฤษเพื่องานบริการ และธุรกิจท่องเที่ยว เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก สี่สอง ห้าจุดสอง ลอลิง เก้าสิบสี่ คอควาย หนังสือทั่วไปชั้น สาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไป Yesterday ผู้แต่งบริษัทบุญญพัฒน์เอ็นเตอร์ไพรส์ ดี วี ดี เรื่อง Yesterday ภาพยนตร์รักอเมริกัน เรื่องราวของเจ็คมาลิก นักร้องนักแต่งเพลงจากเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมทะเลในอังกฤษ ซึ่งต้องต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อความสำเร็จในชีวิตนักดนตรี แม้ว่าความคาดหวังจะดูเลือนลาง แต่เขาก็ยังได้กำลังใจและแรงสนับสนุนจากเอลลี่ เพื่อนรักตั้งแต่วัยเยาว์ และแล้วในคืนหนึ่งที่เกิดไฟดับทั่วโลก แจ็คประสบอุบัติเหตุถูกรถเมล์ชน แจ็คตื่นขึ้นมาและพบว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้จัก The Beatles ปัญหาวุ่นวายและซับซ้อนในชีวิตจึงเกิดขึ้น เมื่อแจ็คเริ่มเล่นเพลงของ The Beatles ให้ผู้คนมากมายที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังมากขึ้น แม้ว่าการงานกำลังรุ่ง แต่เรื่องความรักของเขาดูเหมือนจะไม่เข้าทาง แจ็คจะเลือกกลับไปสู่จุดเดิมที่เขาเคยอยู่เพื่อพิสูจน์ความรักหรือเลือกเดินหน้าไปกับความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ต้องติดตามในภาพยนตร์ Yesterday คุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่อง Yesterday เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก ดี วี ดี ห้าสองเจ็ดศูนย์ ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ B เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกรรณิการ์ ภูผาธรรม ในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง มาพบกันในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะ ในช่วงนี้ดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมความก้าวหน้าความเคลื่อนไหวต่างๆของสำนักวิทยาบริการมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบดังนี้ค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวแนะนำการจองห้องศึกษาค้นคว้า Study Room สำนักวิทยาบริการนะคะจัดให้บริการระบบจองห้องศึกษาค้นคว้าผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ เพื่อให้นิสิตได้เข้ามาจองการใช้ห้องศึกษาค้นคว้าได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ โดยมีวิธีการคือเข้ามาที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ ยู อาร์ แอล library dot m s u dot a c dot t h นะคะ เลือกคลิกที่ระบบจองห้องศึกษาค้นคว้า Study Room ซึ่งในระบบนะคะก็จะได้แจ้งถึงสถานที่ที่ให้บริการนะคะ ได้แก่อาคารวิทยาบริการ A และที่อาคารวิทยาบริการ B ศูนย์การเรียนรู้ Digital Learning Park นะคะ ซึ่งนิสิตที่ทำการจองก็ให้เลือกไปที่อาคารสถานที่ที่ต้องการใช้งานนะคะ เมื่อเลือกสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กรอกรหัสนิสิตหรือว่ารหัสสมาชิกลงไปในช่องที่กำหนดเอาไว้นะคะ ที่อาคารวิทยาบริการ A เรากำหนดให้เข้าใช้บริการได้ สาม คนนะคะ ส่วนที่อาคารวิทยาบริการ B ส่วนการเรียนรู้ Digital Learning Park กำหนดให้เข้าใช้บริการได้ห้องละ สอง คนค่ะ หลังจากนั้นเลือกวันเวลา ที่จะเข้าใช้งาน ทั้งนี้เราให้จองล่วงหน้าได้ หนึ่ง วันเท่านั้นนะคะ ซึ่งระบบก็จะขึ้นสถานะการจองนะคะ แสดงรายชื่อผู้จอง โดยกำหนดให้ใช้งานได้ สาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ และเมื่อทำการจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาใช้งานโดยติดต่อที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืน แจ้งวันเวลาสถานที่ที่ทำการจองให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการยืนยันการเข้าใช้งานนะคะ พร้อมแลกบัตรนิสิตหรือว่าบัตรสมาชิกของนิสิตทุกคน นำบัตรให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมรับกล่องอุปกรณ์เพื่อใช้งานที่ห้อง Study Room นะคะ กรณีที่ต้องการยกเลิกการจองนะคะ ให้คลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมที่ต้องการยกเลิกใส่รหัสนิสิตแล้วก็รหัสสมาชิกลงไปนะคะ และฝากย้ำผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ สำนักวิทยาบริการห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ ฝากผู้ใช้บริการทุกท่านได้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติการใช้บริการสำนักวิทยาบริการในรูปแบบ New Normal ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็มีจุดให้บริการล้างมือทางด้านหน้าอาคารนะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดการเข้าใช้บริการนะคะ และขอสงวนสิทธินิสิตบุคลากรผู้ใช้บริการที่มีอาการไข้ไอจามหรือว่ามีอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส งดเข้าใช้บริการที่ห้องสมุดนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ทำการลงทะเบียนในระบบ เอ็ม เอส ยู LibCare เพื่อเช็คอินเข้าใช้บริการได้ สาม ชั่วโมงต่อครั้งต่อคน รักษาระยะห่างตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ทำการเช็คเอาท์หลังการใช้บริการและประเมินการเข้าใช้บริการด้วยนะคะ และที่สำคัญก่อนและหลังการเข้าใช้บริการทุกครั้งอย่าลืมเช็คอินเช็คเอาท์แอปพลิเคชันไทยชนะเพื่อช่วยควบคุมดูแลการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งฝากให้ทุกท่านอย่าได้ประมาทนะคะ ขอให้ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ สำนักวิทยาบริการห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเป็นสำคัญค่ะ และข่าวที่สองเป็นข่าวผู้บริหารสำนักวิทยาบริการรับเกียรติบัตรรับรองห้องสมุดสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางพรพิมลมโนชัยผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการได้เข้ารับเกียรติบัตรรับรองห้องสมุดสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสำนักวิทยาบริการได้เห็นความสำคัญของปัญหาภาวะวิกฤตด้านการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อปัญหาด้านมลภาวะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษได้ร่วมบันทึกข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาเครือข่ายห้องสมุดสีเขียวของสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เพื่อพัฒนาความร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาเครือข่ายห้องสมุดสีเขียว โดยความร่วมมือจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการให้บริการความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมผ่านห้องสมุดค่ะ สร้างความตระหนักและความรับผิดชอบที่ดีต่อพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งนี้สำนักวิทยาบริการได้รับการตรวจประเมินห้องสมุดสีเขียวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้ดำเนินการกำหนดมาตรการประหยัดพลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับนโยบายมหาวิทยาลัยมหาสารคาม Green University และเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานห้องสมุดสีเขียวของสมาคม เพื่อพัฒนาสำนักวิทยาบริการสู่ห้องสมุดสีเขียวมีการดำเนินงาน แปด สอ และจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม อบรมให้ความรู้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และจัดสภาพสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้มุ่งในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมแก่ผู้ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง และได้ดำเนินการต่อไปถึงการเป็นสำนักงานสีเขียวต่อไปค่ะ และช่วงนี้ไปรับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง ในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการในสัปดาห์นี้นะคะ ที่ฉันนำเรื่องของสถานการณ์ปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกและการป้องกันภาวะโลกร้อน เราจะมีส่วนช่วยคลายภาวะโลกร้อนได้อย่างไรนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนและเว็บไซต์ ไฮไลท์กระปุก ดอท คอม ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เรามาพูดถึงชนิดของก๊าซเรือนกระจกกันก่อนนะคะ ก๊าซเรือนกระจกเป็นก๊าซที่มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นรังสีความร้อนหรือรังสีอินฟราเรดได้ดีนะคะ ก๊าซเหล่านี้มีความจำเป็นต่อการรักษาอุณหภูมิในบรรยากาศของโลกให้คงที่ ซึ่งหากบรรยากาศโลกไม่มีก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ ดังเช่นดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะแล้ว จะทำให้อุณหภูมิในตอนกลางวันนั้นร้อนจัดและตอนกลางคืนนั้นหนาวจัดนะคะ เนื่องจากก๊าซเหล่านี้ดูดคลื่นรังสีความร้อนไว้ในเวลากลางวัน แล้วค่อยๆแผ่รังสีความร้อนออกมาในเวลากลางคืน ทำให้อุณหภูมิในบรรยากาศโลกไม่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันค่ะ มีก๊าซจำนวนมากนะคะที่มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นรังสีความร้อน และถูกจัดอยู่ในกลุ่มก๊าซเรือนกระจก ซึ่งมีทั้งก๊าซที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ ก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญก็คือไอน้ำ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไอโซน มีเทน และไนตรัสออกไซด์ สาร ซี เอฟ ซี เป็นต้น แต่ก๊าซเรือนกระจกที่ถูกควบคุมโดยพิธีสารเกียวโตมีเพียง เจ็ด ชนิด โดยจะต้องเป็นก๊าซที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เท่านั้นนะคะ ได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ และก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ทั้งนี้ยังมีก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งก็คือสาร ซี เอฟ ซี ซึ่งเป็นสารทำความเย็นและใช้ในการผลิตโฟม แต่ไม่ถูกกำหนดในพิธีสารเกียวโตเนื่องจากเป็นสารที่ถูกจำกัดการใช้ในพิธีสารมอนทรีออลแล้วสำหรับกิจกรรมที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะคะ กิจกรรมต่างๆของมนุษย์กำลังเพิ่มก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้อาจยกเว้นไอน้ำนะคะ ได้แก่การเผาไหม้เชื้อเพลิงจากถ่านหิน น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งการตัดไม้ทำลายป่านะคะ ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การทำเกษตรและปศุสัตว์ ปล่อยก๊าซมีเทนและไนตรัสออกไซด์ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ ปล่อยก๊าซโอโซนนอกจากนี้กระบวนการแปรรูปอุตสาหกรรมปล่อยก๊าซฮาโลคาร์บอน การเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกนั้นส่งผลให้ชั้นบรรยากาศมีความสามารถในการกักเก็บรังสีความร้อนได้มากขึ้น ผลที่ตามมาคืออุณหภูมิเฉลี่ยของชั้นบรรยากาศที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงกับปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งก๊าซเรือนกระจกแต่ละชนิดยังมีศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกที่แตกต่างกันนะคะ ค่าศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการแผ่รังสีความร้อนของโมเลกุลค่ะ และขึ้นอยู่กับอายุของก๊าซนั้นๆในบรรยากาศด้วยนะคะ และจะคิดเทียบกับการแผ่รังสีความร้อนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่น ยี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หนึ่งร้อย ปี โดยมีค่า จี ดับเบิลยู พี ของก๊าซเรือนกระจกต่างๆในช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีของก๊าซเรือนกระจกต่างๆ คราวนี้เรามาดูการป้องกันภาวะโลกร้อน เรามีส่วนช่วยคลายภาวะโลกร้อนได้อย่างไรนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วดิฉันได้พูดถึงส่วนของประชาชนทั่วไปไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูเกษตรกร ชาวสวนชาวไร่ชาวนา จะมีส่วนช่วยคลายภาวะโลกร้อนได้อย่างไรบ้างนะคะ ช่วยได้โดยการลดการเผาหญ้า เผาไม้ริมทุ่งและต้นไม้ชายป่านะคะ เพราะว่าการเผาสิ่งเหล่านี้จะเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปสู่บรรยากาศจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ การตัดและเผาทำลายป่ายังเป็นการทำลายแหล่งกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญด้วยนะคะ ช่วยอย่างที่สองก็คือปลูกพืชผักให้หลากหลาย และก็ปลูกตามฤดูกาลในท้องถิ่นนะคะ หรือเราจะรวมกลุ่มสร้างตลาดผู้บริโภค ผู้ผลิตโดยตรงในท้องถิ่นนะคะ เพื่อช่วยลดกระบวนการขนส่งค่ะ ลดการใช้สารเคมีในการเกษตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลดปัญหาการปล่อยไนตรัสออกไซด์สู่บรรยากาศโลกด้วยค่ะในส่วนสถาปนิกและนักออกแบบนะคะ ก็ช่วยได้โดยการออกแบบพิมพ์เขียวบ้านพักที่อยู่อาศัยที่สามารถช่วยหยุดโลกร้อนนะคะ ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกโดยคิดถึงการติดตั้งระบบการใช้พลังงานที่ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีสูงๆนะคะ ช่วยออกแบบสร้างบ้านหลังเล็ก บ้านหลังเล็กใช้พลังงานน้อยกว่าบ้านหลังใหญ่นะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างน้อยกว่าด้วยนะคะ ส่วนสื่อมวลชนนักสื่อสารและโฆษณานะคะ ก็ใช้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพเพื่อให้ความรู้และสร้างความตระหนักกับสาธารณชนเกี่ยวกับปัญหาภาวะโลกร้อน และทำให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในประเด็นของท้องถิ่นนะคะ สร้างความสนใจให้กับสาธารณชน ช่วยกันเล่าความจริงเรื่องโลกร้อน ช่วยกันสื่อสารให้ประชาชนและรัฐบาล เข้าใจสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นผู้นำกระแสของสังคมในเรื่องชีวิตที่พอเพียงด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อร่วมรับผิดชอบสังคมออกแบบงานโฆษณาที่สอดแทรกประเด็นปัญหาของภาวะโลกร้อนอย่างมีรสนิยมเรื่องที่เป็นจริงและไม่โกหกนะคะ ส่วนครูอาจารย์ค่ะ ก็สอนเด็กๆในชั้นเรียนในเรื่องของปัญหาโลกร้อน ใช้เทคนิคการเรียนรู้หลากหลายจากกิจกรรมดีกว่าการสอนโดยให้เด็กฟังครูพูดและท่องจำอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรนะคะ ช่วยได้โดยค้นคว้าวิจัย หาแนวทางและเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ประสานและทำงานร่วมกับนักสื่อสารและโฆษณาเพื่อแปลงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไปสู่การรับรู้และเข้าใจของประชาชนในสังคมวงกว้างนะคะ ส่วนนักธุรกิจอุตสาหกรรมและบริการ ช่วยได้โดยการนำก๊าซมีเทน จากกองขยะมาใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ด้วยการลงทุนพัฒนาให้เป็นพลังงานทดแทนที่มีประสิทธิภาพมีต้นทุนต่ำนะคะ สนับสนุนนักวิจัยในองค์กร เป็นผู้นำของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ สร้างแบรนด์องค์กรที่เน้นการดูแลและใส่ใจโลกในส่วนนักการเมืองผู้ว่าราชการและรัฐบาลนะคะ ช่วยได้โดยวางแผนการจัดหาพลังงานในอนาคต รัฐจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์ทางเลือกที่มุ่งจัดการแก้ไขปัญหาพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่มองไปข้างหน้าอย่างน้อยที่สุด ห้าสิบ ปีนะคะ สนับสนุนให้มีการพัฒนาการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สนับสนุนกลไกต่างๆสำหรับพลังงานหมุนเวียน สร้างแรงจูงใจ ในการปรับปรุงเทคโนโลยีและลดต้นทุนนะคะ สนับสนุนอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน มีนโยบายทางการเมืองที่ชัดเจนในการสนับสนุนหยุดภาวะโลกร้อนต่อประชาชนนะคะ สนับสนุนโครงสร้างทางกายภาพ เมื่อประชาชนตระหนักและต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ลดจำนวนรถยนต์ส่วนตัวบนถนนในกรุงเทพมหานครอย่างจริงจัง สนับสนุนระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพนะคะ ส่งเสริมเครือข่ายการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรทางเลือก ริเริ่มอย่างกล้าหาญกับระบบพลังงานแบบกระจายศูนย์ เพื่อลงทุนกับทางเลือกและทางรอดในระยะยาวพิจารณาใช้กฎหมายเก็บภาษีเป็นเครื่องมือในการควบคุมปริมาณก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เช่นการเก็บภาษีคาร์บอนสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะคะ เปลี่ยนแปลงระบบการจัดเก็บภาษี ปฏิรูปภาษีสิ่งแวดล้อม และกำหนดทิศทางประเทศให้มุ่งสู่แนวทางของการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ที่สามารถยืนหยัดอยู่รอดอย่างเข้มแข็งในสังคมโลก คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับก๊าซเรือนกระจกกันไปแล้วนะคะ คงไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งค่ะ เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ที่สามารถช่วยกันลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ โดยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนประชาชนทุกคนนี่แหละค่ะ ที่จะมาสร้างให้เกิดอากาศบริสุทธิ์บนโลกของเราช่วยลดโลกร้อนได้อย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ สำนักวิทยาบริการขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม คุณรุจิราเหลืองอุบล พร้อมด้วยคุณอารยะเสนาคุณ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ พบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ